ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จากที่มีนะครับ สมาชิกนะ ที่ ติดตามใน กลุ่ม Facebook นะครับ ก็ส่วนตัวเนาะก็ว่าเออแอด คำนวณดูแล้วทำไม ผลงวดสุดท้ายเนี่ยมันได้ ของเก่าจริงนะครับก็คือสูตรนี้นะครับมา ได้ตัวเนี้ยได้ของเก่าจริงนะครับแต่พอทำย้อนหลังไปทำไมมันไม่ตรงเนาะ นะครับมันไม่ตรง นะครับ ทีนี้นะครับเนาะ มันไม่ได้จริง แปดศูนย์สี่ห้า หกแปดสองสาม นะครับ อ่ะ นะครับตรงนี้นะครับ ตามความเป็นจริงนะครับ อันเนี้ยมันหยิบผมแอดได้หยิบหยิบมาผิดใบนะครับ หยิบมาผิดใบนะครับ ได้หกแปดสองสามนะครับ วิธีการคำนวณนี่ก็ แอดก็ หยิบอีกจากสูตรหนึ่งมามาใส่นะครับมันมันมันผิดก็เลยเป็นผิดไปนะครับ ใบนี้เขียนใบนี้เขียนผิดไปแล้วแต่ไม่ได้เอาออกนะครับ ตามจริงแล้วมันคือใบนี้นะครับยี่สิบเอ็ดงวดติดนะครับนะ แอดเขียนผิดใบนะครับเพื่อนๆนะแอดเขียนผิดใบคือใบนี้นะครับ แอดก็จะมาแก้ให้กันใหม่นะครับอ่ะอันเก่ามันยี่สิบสี่งวดติดนะครับ อันนี้ใบนี้นะครับถึงเป็นของจริงนะ นะครับตัวนี้คือใบนี้ต่างหากนะครับที่ เป็นใบที่ใช้ อะไรล่ะ ก็คือเป็นใบที่ใช้นะครับ เพราะว่าแอดได้เขียนผิดใบไปนะครับก็เลยมาแก้ไขให้สมาชิกที่สอบถามกันมาอ่ะทีนี้มาดูกันนะครับทีนี้อ่ะ นะครับในคลิปแก้แอดจะไม่เขียนให้ยาวนานจะไม่พูดคุยกันให้ยาวนานนะครับ นะนะครับ ก็ยี่สิบเอ็ดงวดแอดยกตัวอย่างมาให้ชมสอง สี่ หก หกงวดนะครับ หกงวดนะครับนะ นะครับอันนี้เป็นขอแก้ไขนะครับนะเพื่อนๆนะแก้ไขใน คลิปเอ่อหน่วยล่างนะครับยี่สิบเอ็ดงวดติดนะ นะครับขอขออภัยนะ ก็พอถ้าถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ เอ่อ เอฟ ซี ไม่ทักท้วงเนี่ยแอดไม่รู้นะครับว่าแอดเขียนผิดใบจริงมานั่งดูสูตรไล่สูตรมาอ้าว ผิดจริงๆด้วยนะครับอ้าว มาดูในสูตรนี้กันนะครับ เดือนที่เจ็ดแปดสองสามนะครับรถออกแปดสามนะครับนี่ เข้าไปที่เลขสามนะครับนะ นะครับ เข้าไปที่เลขสามนะครับ แอดจะไฮไลท์ให้เช่นเดิมนะ เพื่อนะครับจะได้ดูสะดุดตานะครับ จะได้รู้ว่าตัวเลขที่เข้าคือตัวไหนนะยี่สิบงวดติดยี่สิบเอ็ดงวดติด เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูย้อนอีกทีก็แล้วกันนะครับอ่ะต่อมานะครับพอเราออกเจ็ดเอ่อเดือนที่ห้าหกศูนย์หนึ่งครับหน่วยหลักหน่วยล่างนะพอเราออกเจ็ดห้านะครับเข้าไปที่เลขห้า นะครับก็เข้าไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไป คำนวณดูนะครับย้อนหลังดูนะนะครับ ต่อมานะครับจับเด่นที่นะครับเก้าศูนย์สี่ห้านะครับหลักหน่วยล่างนะครับพอเราออกห้าศูนย์นะครับก็เข้าไปที่เลขศูนย์นะ นะ นะครับ เข้าไปที่เลขศูนย์นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ดินไปที่นะครับหลักหน่วยล่างนะงวดต่อมานะครับสี่ห้าเก้าศูนย์ครับเราออกหนึ่งห้านะครับเข้าไปที่เลขห้านะ นะครับ เข้าไปที่เลขห้านะ ต่อมานะครับ จับดินที่สี่ห้าเก้าศูนย์นะครับพอเราออกเจ็ดศูนย์นะครับ เข้าไปที่เลขศูนย์นะ ก็เข้าไปที่เลขศูนย์นะครับก็ถูกไปนะครับเนาะ ยี่สิบเอ็ดงวดติดนะครับนะ นี่แอดเอามาชมเป็น ตัวอย่างสั้นๆนะครับอ่ะ ที่แอดหยิบผิดใบแอดก็ขออภัยเนาะ ก็เอาผิดใบถ้าเพื่อนๆไม่ต้องผมไม่รู้จริงๆนะจริงๆนะผมพูดจริงๆไม่รู้จริงๆนะครับเนาะพอมาไล่สูตรกับ ผลลัพธ์ตัวเลขประมวลแอดก็เลยมานั่งคิดโอ้จับผิดใบนะครับ อ่ะมาดูงวดต่อมานะครับ แปดเก้าสามหนึ่งสี่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่เลขสี่นะครับ นี่อ่ะ เสริมงวดที่สิบหกนะครับ เอ่อ พฤศจิกายนครับหกห้านะ นะครับ เข้าไปที่เลขสี่นะครับนี่ ในงวดของวันที่หนึ่งกุมภานะครับเนาะ ไม่ใช่หนึ่งกุมภา <laughs> หนึ่งธันวานะครับเป็นตัวไหนเราไปดูกันนะครับ <coughs> วิธีการคำนวณนะครับอยู่ตรงนี้เนาะ หลักร้อยหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเจ็ดนะครับ บวกด้วย สองนะครับ นะ บวกด้วยหนึ่งนะครับหนึ่งบวกกันสองครั้งก็จะเป็นสองนะครับ บวกด้วยเจ็ดนะครับหมุนครั้งที่สามนะครับหลักร้อยเนาะ หลักหน่วยหมุนครั้งที่สามนะครับนะก็จะเท่ากับนะครับ เจ็ดไปบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกสองเป็นหนึ่งนะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นแปดนะครับ นะครับเป็นแปดบวกด้วยนะครับบวกหนึ่งคงที่นะก็เป็นเก้านะครับ บวกด้วยนะครับสี่นะครับ ครับบวกด้วยสี่ก็จะเป็นสามนะครับบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ก็จะเป็นสี่นะได้แปดเก้าสามสี่นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ แปด เก้า สาม สี่นะครับนะ แปดเก้าสามสี่นะครับเพื่อนๆนะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับเนาะ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้คือตัวเดิมนะครับแปดเก้าสามสี่นะครับ นะ ก็จะที่แปด เก้า สาม สี่นะครับ นะสำหรับงวดนี้นะครับ หนึ่งธันวานะครับ นะ เราก็ ให้หาค่า x นะครับ จับเด่นที่ตัวใดนะครับก็จะมี เลขนะครับ แปด เก้า สาม สี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ให้เพื่อนๆหาค่า x มาใส่นะครับเนาะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะเป็น x ลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆก็หาหลักสิบมาใส่นะหากไม่มีตัวชอบนะครับ ไม่มีตัวจับเป็นตัวหน้าเพื่อนๆก็หยิบแปดเก้าสามสี่ไปใส่เป็นตัวชอบนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆมีตัวชอบก็หยิบไปใส่นะครับ หากถ้ามีหนึ่งก็เป็นหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับ นะ นะครับผมก็ทำตามคำนวณนะ รอบนี้ชัวร์มั่นใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับสูตร หลักร้อยบนนะเออไม่ใช่หลักร้อยบน <laughs> ไปใหญ่แล้วนะครับก็คือหลักหน่วยบนนะ เป็นสูตรหลักหน่วยบนนะครับนะ อ่ะนี่นะครับอ่ะเพื่อนๆก็ดูกันอ่ะก่อนจากกันก็ขออภัยนะนะครับที่เอาสูตรการคำนวณมาให้เพื่อนๆได้ชมผิดพลาดนะครับเนาะอันนี้เป็นคลิปแก้ให้นะครับเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับ แอดนะครับก็คงจะจบเป็นแต่เท่านี้นะครับจะแก้ไขอ่ะคลิปต่อไปแอดจะไปพาไปดูชุดคัดสรุปล่างให้นะครับเนาะสิบล่างสี่ตัวหน่วยล่างสี่ตัวเป็นสี่ สี่ สิบหก สิบหกชุดนะครับแต่ตัวเลขดับนะครับและเลขเด่น จะเหลือตัวเด่นตัวใดนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูกันนะครับ ก็ขออภัยนะพูดจริงๆนะขออภัยแอดผิดพลาดจริงๆนะครับ กับ สูตรหลักหน่วยล่างเนาะที่บิด เอาผิดใบมาทำให้เพื่อนได้รับชมกันมันผิดพลาดจริงๆนะครับเนาะก็เขียนหนึ่งใบนะแต่นั้นมันผิดแต่หยิบอีกใบใบที่ผิดนั้นมาทำนะครับใบที่ถูกคือใบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ